พี่เป้ยเออ น้ำตาไหลวิ่งออกมาอย่างเนี้ยค่ะเราฐานะผู้ใหญ่ในวงการอย่างเนี้ยค่ะต้องเข้าไปหาลูกอย่างเนี้ยก็บอกพี่เป้ยโดยไม่ถามเรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้นตกใจอะตกใจสำหรับพี่เออะค่ะในฐานะที่ตัวเองทำละครแบบนี้ค่ะพี่เอก็ก็จะคุยกับนักแสดงทุกอย่างพี่เอก็ไม่รู้ฝั่งของบ้านพี่เป้ยที่เจอมาว่าเจออะไรบ้างเวลาพี่เอจะเล่นบทอะไรแบบนี้เราต้องให้ผู้กำกับอะค่ะไปนั่งคุยกับนักแสดงก่อนให้เคลียร์อย่างเนี้ยค่ะว่าเขาเล่นได้แค่ไหนอะไรยังไงอย่างเนี้ยค่ะแต่ถ้าเราคอมโพรไมซ์ไม่ได้ให้ลงตัวกันไม่ได้เราก็ต้องมีวิธีที่จะเหมือนกับเขาเรียกแยกแยะในทางที่มันดีขึ้นเพื่อจะไม่ให้ทุกใครทุกคนลำบากใจอันนี้ค่ะอันนี้พูดในฝั่งตัวเองไม่พูดในฝั่งคนอื่นเลยเพราะว่าไม่กล้าวิจารณ์คนอื่นแต่พูดในฝั่งตัวเองจริงๆอย่างนี้ค่ะ
ที่เกิดขึ้นกับ
อ๋อ เมื่อวานเรื่องไหนคะ
น้องเป้ย
อ๋อพี่เป้ยคือพี่เออ่ะคือพี่เอเมื่อวานนะคะคือเราต้องทาง organize บอกว่าให้พี่เอต่อคิวสัมภาษณ์อย่างเนี้ยก็คือเราเป็นเหมือนกับว่าผู้ใหญ่ก็เลยสัมภาษณ์คนสุดท้ายก็เลยต่อคิวคนแรกก็เหมือนพี่พีกับพี่แก้มบุ๋มคนที่สองก็อ่ะแล้วพี่เป้ยแล้วเราต่อคิวจากพี่เป้ยโดยที่เราไม่รู้อะไรเลยเราก็ทักทายแขกในงานเนี่ยเนี้ยค่ะภาษาดาราน้องใหม่แล้วก็เสร็จปุ๊บพี่เป้ยเออ น้ำตาไหลวิ่งออกมาอย่างเนี้ยค่ะเราฐานะผู้ใหญ่ในวงการอย่างเนี้ยค่ะต้องเข้าไปหาลูกอย่างเนี้ยก็บอกพี่เป้ยโดยไม่ถามเรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้นก็เอากระดาษทิชชู่ซับน้ำตาอย่างเนี้ยค่ะ
ตอนนั้นพี่เอตกใจไหมคะ
ตกใจอ่ะตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็น้องๆนักข่าวมากระซิบให้ฟังว่าเหมือนถามคำถามอะไรไปแล้วพี่เป้ยแบบว่าเหมือน เหมือน
จี๊ดในใจ
จี๊ดแล้วก็น้ำตาไหลอย่างเนี้ยค่ะนั่นแหละค่ะพี่เอก็รู้แค่นี้เองโดยไม่รู้เหตุการณ์อะไร
ก่อนหน้านี้พี่เอมีรู้มาก่อนไหมคะพี่เป้ยเคยรู้ค่ะ
มาก ไม่เคยทราบไม่ไม่ทราบอะไรเลยค่ะเหมือนพี่เอต่อแถวเพื่อจะสัมภาษณ์นักข่าวต่อเลยได้ยืนต่อจากพี่เป้ยเลยได้อยู่ติดกันก็เลยได้แบบว่าได้ปลอบใจพี่เป้ยอย่างเดียวค่ะและพี่เอก็ต้องสัมภาษณ์น้องๆนักข่าวต่อก็เลยบอกพี่ๆทีมงานว่าช่วยดูแลพี่เป้ยดูแลพี่เป้ยหน่อยอย่างเนี้ยเอาพี่เป้ยไปส่งที่รถอะไรแบบเนี้ยค่ะทีมพี่หน่อยปนัญชิตาที่เราเปิดตัวดีลูโค้ดเมื่อวานนะคะก็เลยเอาคนไปส่งเลยประมาณนี้ค่ะ
อ่า แล้วแล้วพอข่าวออกไปแล้วได้เห็นเหตุผลเห็นเหตุผลแล้วใช่ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเป้ย
พี่เอยังไม่ได้อ่านเลยค่ะกลับถึงบ้านก็นอนเลยแล้วก็น้องๆมาสัมภาษณ์
อธิบายให้ฟังไหมคะคือมันก็เกิดเรื่องมาจากว่าเอออ่าน้องเป้ยเขาก็เออรู้สึกว่า
ได้กัน ค่ะ ค่ะ
เออไม่ไม่ไม่โอเค
ค่ะ
ไม่โอเค
ไม่โอเค
ค่ะค่ะค่ะ
ถูกเพิ่มบท
ถูกเหมือนถูกด้อยค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่พี่เอรู้สึกยังไงบ้างในฐานะที่เราเป็นผู้จัดการคุยกันตกลงกับนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้พี่เป้ยแล้วก็แบบว่าเรา สำหรับสำหรับพี่เออะค่ะ ในฐานะที่ตัวเองทำละครแบบนี้ค่ะ พี่เอก็ก็จะคุยกับนักแสดงทุกอย่างพี่เอก็ไม่รู้ฝั่งของบ้านพี่เป้ยที่เจอมาว่าเจออะไรบ้าง แต่พี่เอพูดในตัวอย่างของพี่เออะค่ะ เวลาพี่เอทำงานเหมือนเราเล่นซีรีส์วายตอนนี้พี่เอทำเรื่องรักสาบสูญแบบนี้ค่ะ เวลาพี่เอจะเล่นบทอะไรแบบนี้เราต้องให้ผู้กำกับอะค่ะ ไปนั่งคุยกับนักแสดงก่อนให้เคลียร์อย่างเนี้ยค่ะ ว่าเขาเล่นได้แค่ไหนอะไรยังไงอย่างเนี้ยค่ะ ถ้าเล่นไม่ได้เราก็ต้องอธิบายเหตุผลซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายนักแสดงและทางฝ่ายผู้กำกับ แต่ถ้าเราคอมโพรไมซ์ไม่ได้ให้ลงตัวกันไม่ได้ เราก็ต้องมีวิธีที่จะเหมือนกับเขาเรียกแยกแยะในทางที่มันดีขึ้น เพื่อจะไม่ให้ทุกใครทุกคนลำบากใจอันนี้ค่ะ อันนี้พูดในฝั่งตัวเองไม่พูดในฝั่งคนอื่นเลย เพราะว่าไม่กล้าวิจารณ์คนอื่น แต่พูดในฝั่งตัวเองจริงๆไอ้เนี้ยค่ะนะคะ
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับพี่เอใช่ไหมคะกับการที่ อ่า มีการเพิ่มบทอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเกิดขึ้น
ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่เคยส่วนมากพี่เอหาเงินอยู่หลังบ้านไม่ค่อยไปหน้ากองเท่าไหร่เหมือนละครรักสาบสูญพี่เอก็ขายของทั้งวันไม่ได้ไปที่กอง แต่พี่เอก็บอกกับทางกองอะค่ะว่าทำอะไรก็แล้วแต่ให้ยึดความสบายใจของนักแสดงเป็นหลักไอ้เนี้ยค่ะพี่เอก็จะพูดแบบนั้นแล้วก็ให้มันไปกันได้เพราะเราไม่ได้ทำละครเรื่องเดียวอะค่ะ เราต้องทำไปอีกยาวอะมันคืออาชีพในชีวิตจริงไอ้เนี้ยค่ะพี่เอก็เลยบอกทีมงานประมาณนี้ค่ะนะคะ
แสดงว่าการพูดคุยกับนักแสดงผู้จัดผู้กำกับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะมันก็ต้องตกลงกันทุกอาชีพอะค่ะไม่ใช่อาชีพนักแสดงเหมือนเราทำสัญญาอะไรคู่ค้าคู่ขายอย่างเนี้ยเหมือนเป็นแม่ค้าค่ะไปทำสัญญาเช่าที่กับห้างอย่างเนี้ยค่ะเราก็ต้องชัดเจนเหมือนแบบไปดูที่ในห้างแล้วมันไม่เหมือนกับที่เราเอ่อดูในรูปอย่างเนี้ยเราก็ไม่ได้อย่างเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นพี่เอว่ามันต้องสำคัญคือข้อตกลงซึ่งกันและกันอย่างเนี้ยค่ะแต่พี่เอไม่ว่าใครไม่ว่าคนอื่นเลยนะคะพูดในมุมตัวเองหมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเนี้ยค่ะนะคะ
พอเห็นน้ำตาของน้ำตาของพี่เป้ยค่ะไม่ได้แข็งแกร่งอยู่แล้วร่วงหล่นออกมาน้ำตาของพี่
ค่ะ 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 ก็ตกใจอย่างเนี้ยค่ะเอ็นดูพี่เป้ยว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างเนี้ยเราก็ไม่อยากไปยุ่งเรื่องส่วนตัวเราก็เอากระดาษทิชชู่มาซับแล้วก็กลัวเครื่องสำอางจะแบบซับไม่สวยไม่เหมือนช่างอย่างเนี้ยค่ะก็บอกพี่เป้ยขาเอากระดาษทิชชู่แล้วพี่เป้ยซับเองได้ไหมคะพี่เอกลัวว่าซับไม่เป็นเหมือนช่างไงเดี๋ยวประมาณนี้ค่ะ
สงสารไหมคะ
เอ็นดูเอ็นดูเอ็นดูทุกคนอย่างเนี้ยค่ะน้องๆกันอย่างเนี้ยค่ะแต่ทุกอย่างก็แล้วก็ต้องไปเคลียร์กันหลังบ้านพี่เอว่าสุดท้ายจบที่คอมโพรไมซ์อะค่ะดีที่สุดเอเดียค่ะประมาณชนี้
พี่เป้ยบอกพี่เป้ยบอกว่าทำงานมา ยี่สิบ ปีไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย พี่เอในฐานะที่รู้จักพี่เป้ยมานานพี่เป้ยเขาเป็นคนยังไงคะเนี่ย
ค่ะ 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 น่ารักค่ะพี่เป้ยน่ารักมากเราก็เราก็ค้าขายด้วยกันด้วยอย่างเนี้ยค่ะหลายๆอย่างพี่อะรู้จักของพี่เป้ยในมุมของเป็นน้องเป็นอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ในมุมทำงานเนี่ยค่ะเราก็ไม่เคยเป็นผู้จัดอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่มุมน้องพี่เป้ยเป็นน้องที่น่ารักมากเป็นคนตรงไปตรงมาเป็นคนชัดเจนทุกอย่างไอ้เนี้ยค่ะที่พี่เอสัมผัสไอ้เนี้ยและพี่เอว่าทุกคนอ่ะก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นหรอกค่ะทุกฝ่ายพี่เอมั่นใจอย่างเนี้ยค่ะแต่สุดท้ายตอนจบทุกคนก็ต้องมานั่งคุยกันอันนี้พี่เอไม่กล้าวิจารณ์คนอื่นนะคะแค่นี้ก่อนได้ไหมคะพี่เอกลัวนะคะขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ